ตั้งมากมาย ถ้าอยากจะดูมากก็หน้าทอดกฐิน เดือนหนึ่งนี่คนจะไปทุกวันรถบัสไม่ขาดก่อนจะไปทอดกฐินภาคอีสานก็ต้องแวะมากราบมาไหว้หลวงพ่อโต เป็นจำนวนมาก และไปที่วัดหลวงพ่อโตคุณสรพงศ์ก็เป็นผู้ที่มีความ หนักแน่นและใจบุญ ใครไปแล้วก็ เมื่อก่อนเลี้ยงรัดหน้า ทุกวัน เขาญาติโยมไปหรือที่เขาเดินทางไปเขาก็แวะ ไปทานราดหน้ากัน เขาบอกราดหน้าอร่อยก็เลยสรพงศ์ก็เลี้ยงกันมากมายทั้งวัน แต่เช้าจนเย็น ตั้งแต่ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์ตั้งแต่6 โมงเช้า1 โมงเช้าถึงเย็นน่ะถึง4 โมงเย็นทุกวัน5 โมงเย็นทุกวันเมื่อก่อน ตอนหลังๆนี้ก็เลยว่าตอนเป็นโควิดเลยทุกอย่าง ก็เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนไป สังคมก็เปลี่ยนเศรษฐกิจก็เปลี่ยนธุรกิจ ก็เปลี่ยน เลยเปลี่ยนหมด คนจะไปมาหาสู่กันก็ ยาก ก็เลยตามเหตุตามสถานการณ์ ก็ไม่ได้เลี้ยงทุกวันนะช่วงหลังๆมานี่ ก็เลี้ยงเป็นบางโอกาสที่มีงาน แต่ว่างานของสรพงษ์ งานของหลวงปู่โตนี่ก็มีการเลี้ยงกันอยู่แต่ไม่ใช่ทุกวันเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนนี้ ก็เลี้ยงกันทุกวันมีแต่ขาด ก็นี่เป็นปกติคุณสรพงษ์ จะใครมาแล้วก็จะต้อง ให้ไปบอกว่าทานรัดหน้ากันทุกคน ก็บางคนเขาบอกว่ามาแล้วเขาชอบใจ เขาติดใจรัดหน้าที่ของหลวงปู่โต ที่ตั้งอยู่ว่ารัดหน้าชาววัง ก่อนนี้ก็คนทำงานอยู่ในนู้นแหละก็มาสอนมาให้คนที่นี่ทำ อะไรคนทำก็มีความตั้งใจ มีพื้นฐานในด้านการทำอาหารส่วนนี้ ก็เลยทำให้รัดหน้านี่คือถูกปากถูกใจของพี่น้องทั้งหลายที่มากราบมาไหว้หลวงพ่อโต และขณะที่ตอนสร้างหลวงพ่อโตสมัยโน้นสมัย10 ปีหลังที่ผ่านมานั้น อาตมาเองกับคุณสรพงษ์คุณดวงเดือน ก็เพื่อจะเสนอกิจกรรม ให้กับคนทุกคน ได้มากราบมาไหว้ได้บำเพ็ญเรื่องบุญกุศลและความดี ให้ทุกคนมาสวดมนต์ ภาวนา มาฟังเทศน์ เมื่อก่อนเมื่อ10 ปีที่แล้วนี่เป็นพันกว่าคนวันละพันกว่าก็มี ที่นับดูว่าวันที่มากสุดคือ 1,400 คน นั่งเต็มวิหารหมด รอบวิหารเต็มวิหารวิหารมุกวิหารอะไรก็เต็มหมดถ้า 1,400 คนเมื่อก่อน ก็มาเลิกตอนที่มีโควิดนี่แหละเพราะว่าทาง ทางรัฐบาล หรือทางคณะพระสงฆ์ให้ความร่วมมือร่วมใจ ว่าทำกิจกรรมอันนั้นกลัวจะ โรคต่างๆทั้งหลาย กลัวจะเกิด เลยว่าเราพักได้เราก็ถือโอกาส พักก่อน ว่า โอกาสต่อไปก็ยังไม่ เริ่มว่าจะทำเมื่อไหร่อะไรไง ก็ทำมาตลอด สรพงษ์ดวงเดือนก็ให้เป็นโครงการของอาตมา ถ้าใครมาสวดมนต์แล้ว มาสวดมนต์ไหว้พระ ถึงวันเสาร์ ก็แจกข้าวสาร พี่น้องมาสวดมนต์คนละ5 กิโล ทุก วันเสาร์ ในเดือนหนึ่ง แล้วก็ท่าน ถ้าให้เงินคนแก่ตั้งแต่65 ปีขึ้นไปก็คนละพัน ต่อเดือน อันนี้เป็นโครงการของสรพงษ์และอาตมาคนดำเนินงานตัวนี้ อันนี้แหละก็เป็นเจตนาของหลวงปู่โต หลวงปู่โตท่านตอนมีชีวิตอยู่ ท่านก็เป็นผู้ที่มีความเสียสละ ท่านก็บริจาคให้ทานสงเคราะห์อนุเคราะห์บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายตลอดถึงผู้คน อันนี้ก็ทำมา เก่าก่อน แต่ตอนหลังมาเนี่ยสรพงษ์มาสืบสานคือมาต่อยอด จากที่หลวงปู่โตทำไว้ ก็เลยได้ทำมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยจนเกิดโควิด ก็เลยมาหยุดกัน แล้วก็สรพงษ์ก็ เคยพูดว่า ถ้าใครมาถึงหลวงปู่โตแล้ว ถ้าใครมาขออะไร ไม่กลับมือเปล่า ก็ต้องได้ เพราะหลวงพ่อคูณเคยบอกเคยสอนไว้มาก่อน อย่าให้เขาผิดหวัง ถ้าเขามา ต้องให้ อย่ากลับมือเปล่า ไม่สิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ต้องให้ ไป อันนี้คือสิ่งที่ เป็นความดีสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล เพราะคนเราถ้าช่วยกันได้ก็ต้องช่วยกันไป เมื่อให้กันได้ก็ต้องให้กันไป แต่ถ้า ไม่ให้เขาไม่ช่วยเขาถึงจะให้ได้ก็ไม่ให้ถึงช่วยได้ก็ไม่ช่วย อย่างนั้นถือว่า ยังไม่ถูกหลักธรรมและคำสอน เท่าที่ควร เท่าที่ควรเราต้อง มีแบ่งปันกัน เหมือนประเทศไทยที่มีโควิดช่วงแรกๆ ก็แบ่งปันใครมีมากก็ไปแบ่งปันกัน ทั่วทุกคนทุกแห่ง แต่ทางหลวงพ่อโตทำมานานนะแบ่งปันกันมาตลอด หลวงพ่อคูณก็แบ่งปันกันมาตลอดเหมือนกัน ตั้งแต่สมัย 20-30 ปีมาแล้ว ก็ทำมาอยู่อย่างนั้นคือตามหลักธรรมและคำสอน อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ อาตมาเองก็อยู่กับหลวงพ่อคูณมานาน อยู่มาตั้งแต่พ.ศ.ที่อยู่ด้วยกันมาพ.ศ. 12 อยู่กันมาตลอด ก็เลยได้ สืบสานสืบทอด ของการสืบทรัพย์ของหลวงพ่อที่เคยทำให้กับเสียสละ หรือให้อนุเคราะห์สงเคราะห์ แก่ ที่ลูกศิษย์ที่เข้ามา อาตมาเคยบอกเคยชี้แจงให้กับญาติโยมทั้งหลายรับฟังว่า ถ้ารักพระศาสนาต้องพัฒนาวัด ถ้ารักวัดให้พัฒนาพระเณร ถ้ารักพระเณรให้พัฒนาการศึกษา ถ้ารักประเทศชาติต้องพัฒนาคน ถ้ารักคนให้พัฒนาที่จิตใจ พัฒนาอะไรก็ติดถ้าจิตไม่พัฒนา พัฒนาอะไรก็พัฒนาเถิดแต่ไม่ประเสริฐเท่าพัฒนาจิต ธรรมะท่องได้แต่ไร้ความหมายถ้าไม่เข้าใจในธรรม ท่องเฉยๆก็ดีกว่าคนไม่รู้แต่ถ้าคนทำได้ หรือปฏิบัติได้ทำถึงดีกว่าคนรู้อีก คนรู้เพียงแต่รู้เฉยๆแต่ไม่ได้ทำหรือทำก็ไม่ได้ อันนี้ตามหลักธรรมว่าที่ศาสนาจะมั่นคงถาวรขึ้นมาได้ ก็เพราะการเสียสละการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ก็คนที่มีกินมีใช้ ก็ช่วยเหลือที่คนยากไร้ วัดไหนที่ยังไม่ได้พัฒนาก็ช่วยกันพัฒนาประเทศไทยก็เป็นอย่างนั้นที่มีวัดอยู่มาก ก็เพราะ รักศาสนา ทำไมถึงว่าแต่ส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งเขาว่า วัตถุนี้เป็นแต่เพียง ไม่สู้คำสอนไม่ได้ แต่อาตมายังบอกว่าคำสอน